นี่แหละเจ้า
<laughs> เด็กแว้น สิไปไสไปเที่ยว
วันนี้จะไปเที่ยวกับตังครับ ขึ้น ขึ้นเลย ขึ้นขึ้น ขึ้นหนึ่งสอง ขึ้น ขึ้น ขึ้นมาขึ้น ขึ้นตังขึ้น ตังขึ้นขึ้น
ไสอะสิไปเที่ยว
ไหนบ่มีรถก็ย่างเอาเลย เอาไปบ่มีรถก็ย่างเอาเลย เย้เย้
<laughs> นั่นใครไม่มีรถก็ไปแล้วเด้อ <laughs>
ไปใส่มา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปบ่มีรถก็ย่างเอาเด้อ ไปเฮาตัง มามามา
ตัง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 
เด้อมาเด้อ ไปครับไปหาเที่ยวที่รถเก๋ง
มาบ่ละคุณ
มา เรียนผม
ตัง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 เพลือเพอเวอเพอเวอมาแล้ว
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบเฮ้ยหยังนะ
อย่าพลาดรถ
โบเฮ้ยหมวก
ไป ไป
พาคุณนายไปเที่ยวหมู่นี่
เอามีรถส่วนตัวเด้อไปบ่มีก็แล้วแต่เด้อ
ผู้ใดบ่มีกะย่างเอาเด้อ
เอาเด้อ ถึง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  ถึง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 
อุ้มสิขี่น้ำอุ้มสิขี่น้ำ
โอ้ยไรเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เด็กแว่น
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเที่ยวกัน ไปเลย
เออเออ
เที่ยวกันดีกว่า
ไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้ว
มาทอดกันเลยแน่ย่างเอา ย่างไก่
ท้องมาซ่อนท้ายนะคะว่าท้อง ซ่อนท้ายเร็วๆท้อง
เที่ยวเด้อ ไปเที่ยวกันไหมไม่มีก็ย่างเอารถไม่มีก็ย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือไผ่อุ้มขี่น้ำแน่
ก็เดินเอา
ฮะ ไผ่อุ้มขี่น้ำแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีก็เดินเอา
โอ้ว่าโบหมวก เพ้อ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 แล้ว บ่ยอมแล้วบ่ยอมแล้ว บ่ยอมอุ้มบ่ยอมแล้ว
นี่ไหนอ่ะ นี่ไหน
เอออุ้มสิไปน้ำ
โอ้ดับกุญแจโอ้ดับกุญแจโอ้
โอ้อยากไปน้ำ
ดับกุญแจก็เป็น
บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอมอยากไปน้ำ ฮะอยากขึ้นรถ โอ้
เดี๋ยวจะไหน ก็จะไปไหน
ดับกุญแจดับกุญแจรถพออีก
ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฐานแน่ฐานแน่ เออฐานแน่
เดี๋ยว
อยากไปน้ำ
โอ้ยยันมาท่าน
แยนบ่ท่านเขาเด้
ยันแล้วมาท่านเหี้ย เราอยากเข้าไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวไป
ดูนะคะคุณนาย สิขึ้นรถน้ำสิขึ้นรถน้ำ โอ้เครียดแล้วเครียดแล้ว
รับกุญแจไป ย่างเอาย่างเอา เอาเอา เอา เอา
เออ
เอาเอา เอาโอ้ยหมูขึ้นขึ้นตึ้ง
โบหมวกโบ โบว่าเป็นโบหมวก เฮ้ยเฮ้ย เออ อุ้มขี่น้ำแน่อุ้มไม้คือไผ่อุ้มขี่น้ำแน่
มาหมอบสายหมอบ สายหมอบมาแล้วหมอบหมอบ หมอบมาแล้วหมอบ
คุณนาย
โอเค ลง
สบายเลยคุณนาย ฮะ
เอาบัวลงให้แน่เจ้า
ฮะ แต่ว่าเป็นโบเป็นหมวก
มือขึ้นไปเนาะ
เออนี่ <laughs> สาวโบใหญ่ สาวโบใหญ่เนาะ สาวโบใหญ่ คุณนาย
ทำหนาเลย
โอ้ยอุ้มขี่น้ำแน่อุ้มอยากขี่น้ำ
ขี้บ่ใครขี้บ่เอาขึ้นขึ้นนี่ขึ้นมามา
ไปขึ้นทางหลังเลยแล้วไปขึ้นทางหลัง
ขึ้นมา ขึ้น เอาขึ้นเอาดากมานั่ง ว่างอยู่หมู
ขึ้นทางหลังขึ้นทางหลัง
เอาขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นโอ
ขึ้นขึ้นขึ้น
้ยคุณนายก็นั่งหาวอยู่บ่ได้นอนใช่ไหม อยากไปน้ำ
หมอบ
สายหมอบ เฮ้ยเฮ้ย ต้นกล้วยต้นกล้วย ต้นกล้วยมัน เสียค่าปรับนะ เสียค่าปรับได้แล้วนะ
หมอบ
เฮ้ยเฮ้ยเครียดเครียดเครียด
บายเฮาตังเฮา ไม่ได้ยาก สบายสบาย ใจก็ฮักกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนใจใคร สบายสบายเป็นว่าตัง
จมแล้วจมแล้ว
เพราะฉันไม่ได้เดิน
จมแล้วจมแล้ว เป็นหยังบ่ให้อุ้มขี่น้ำ เครียดแล้วพี่น้อง พุ่น พุ่นสิพันให้
เอาไปไปไป เอาไปเอาไปไปเอา
ไปไม่ได้ เบิ่งโบเพอเวอเพอเวออยู่ แม่ คุณนาย คุณนายเจ้าคือเด่นมวนเถอะ นั่งมวนเถอะ ฮะ สายหมอบเตะ สาย เฮ้ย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 ดักหนาแล้วดักหนาแล้วบ่ยอมแล้ว บ่ยอมแล้วบ่ยอมแล้ว บ่ยอมบ่ยอม หันหันหันผ่านต้นไม้แล้วผ่านต้นไม้แล้วไปตัวทีบตัวแดนแล้ว โอ้
ถอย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  มามามาโอ้ยเครียดเลียนหนี
เขียดเข้าป่าแล้วพี่น้อง โอ้ย เขียด เขียดบ่ได้ขี่รถในเขานั่นพ่อใหญ่อูดไปแล้ว
มามามาให้ย่างเอา
ย่างเอาย่างเอา
เอาย่างเอา ตังลูกไปย่างแล้ว ไป
ของเด้อนั่นของขาของขา เอาเสียเอาก้อนของขา
เดี๋ยว ดัง เป็นหมาเขาด้วยน่ะ
เอา เป็นเรื่องแล้ว
รถดึงหมา เอาหมาดึงรถ
เบรกบ่อยู่ได้
ไปอะไรแล้วนะเจ้า แต่ว่าคือเห่า
เบรกบ่อยู่ได้ เอาเอา เอาเอา ไปแล้วพี่น้องวุ่นวีวุ่นวายกัน จมสุดทางเลย พูดบ่ให้ขี่น้ำเตะ
เขาท่าว่าเจ้า รถไฟพวงมาลัยไปไหน เจ้าละ
เอ้ย
เขาท่าเจ้า
เจ้าบ่ได้ใส่เกียร์เตะ
ใส่ เขาเหรอ
เบรกบ่อยู่ได้
เว้ย พวกสร้างกับพวกสร้างว่าไม่อยู่หรอก ไป
แน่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 
อย่าเพิ่น อย่าเพิ่น เอาเลยครับ เออ พาเว้ย
ตังเมื่อยแล้ว มาพี่ พี่คอยจูงเอง พี่ทางพี่เมื่อยแล้ว หามาคอยจูงเอง มา มา ย่างเร็วโพด บ่ได้ ไป ไป ไป
มา นี่หอดปากเลย
ขาเด่น เอา วุ่นวีวุ่นวายกันอยู่ นั่น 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 เห็นหมาเขาแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่ มาพี่ ขาจัง ขาจัง นี่ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ